กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุม เพื่อนๆพี่ๆคะ อันนี้คือเบอร์โทรของเบนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี B A Y T A R O T เบทาโร่ B A Y T A R O T เบทาโร่ ไว้ add เบอร์นะคะ ไว้ add ไลน์นะคะ เพื่อที่มาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะ มีความแม่นยำชัดเจนเหมือนกับมาดูดวงกับเบที่บ้านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่เกิดราศีกุม ตัวท่านเองมีหินประจำตัวนะคะ คืออาเมทิส สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ขณะที่เบจับอยู่ยังมีความเย็นมากเลยทีเดียวค่ะ อาเมทิสก็ช่วยให้ตัวท่านนะคะ มีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดี สมองปลอดโปร่งค่ะ อันนี้เป็นฟลูออไรด์นะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสกัดสารฟลูออไรด์จาก หินชนิดนี้นะคะ ช่วยให้ตัวท่านนี้นะคะ มีในเรื่องของความจิตใจที่ เย็นสงบค่ะเอาละเบยิปซีคลายใจได้นำไพ่นะคะ ชุด The Key Life and Soul ของท่านอาจารย์ชัญญามาใช้พยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆด้วย ไพ่ชุด The Key Life and Soul เนี่ยมีความแม่นยำชัดเจนแล้วก็มีความสวยงามในทุกใบเลยนะคะ เก็บเข้าไปในหีบกันค่ะ เพราะว่าต้องใช้หิน หินเกรดดี หินเกรดพรีเมียมเหล่านี้เบยิปซีคลายใจได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ชื่อร้าน Stone Believer นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เผื่อ เผื่อว่าท่านใดมีความสนอกสนใจนะคะ ไปหาครอบครองได้ที่นั่นนะคะ เอาละค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ทุกคนทั่วโลกเลยเข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจตั้งจิตอธิษฐานค่ะ วันนี้ก็ใช้ Green Aventurine นะคะ ในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยะเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะนำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาเนี่ยสิบก้อนนะคะ แทนตัวท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้เป็นการพยากรณ์แบบรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลือกหินออกมาให้ครบก่อนนะคะ สิบก้อน แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์กัน ท่านที่เกิดราศีกุมตัวท่านเองนี่นะคะ เป็นผู้ที่มีในเรื่องของความฉลาดไหวพริบดีนะคะ ทำการค้าขายได้ ดีมากเลยนะคะท่านราศีกุมเนี่ยรวยนะคะเอาละหินก้อนแรกนี่คือฮาวไรนะคะฮาวไรเนี่ยบอกให้ทราบเลยท่านที่เกิดราศีกุมตัวท่านเองในเดือนกันยายนนี้มีความรู้สึกอยากมีความเป็นส่วนตัวนะคะไม่ชอบไปสุงสิงไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับใครแต่ก็เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเหมือนกันนะคะที่ได้มีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้พิจารณาจิตพิจารณาใจตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรและต้องการพัฒนาสิ่งใดนะคะก็เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีของท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ยนะคะเอาละคราวนี้เรามาดูไพ่นะไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญาเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยไพ่ใบนี้นะคะท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ยในเดือนอันนี้ไพ่ใบนี้สอดคล้องกับหินไวท์ฮาวไรท์จริงๆเลยนะคะในเดือนกันยายนนี้ตัวท่านมีโอกาสมีมีเวลานะคะเป็นส่วนตัวมีโอกาสได้นั่งสมาธิมีโอกาสได้ท่องในเรื่องของโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางออนไลน์ทาง ออฟไลน์ด้วยนะคะและตัวท่านเองก็มีโอกาสได้พัฒนาความสามารถความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะท่านที่เกิดราศีกุมนะคะท่านจะได้มีเวลานะในการพิจารณาตัวของท่านเองว่าท่านจะต้องมีการพัฒนาสิ่งไหนในตัวของท่านให้มีดีขึ้นไปยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะได้มีจังหวะและโอกาสได้ทำในสิ่งที่ต้องการทำและให้เกิดความประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างง่ายดายนะคะมีเวลาเป็นส่วนตัวค่ะนะคะแล้วก็หินก้อนที่สองเราเรียกว่าซิทรีนซิทรีนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะคะการเงินของท่านเนี่ยสวนกระแสค่ะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะคราวนี้เรามาดูนะว่าไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญาแนะนำว่าอะไร ในไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญาบอกว่าให้ตัวท่านเองนะคะมันเข้าไปตรวจสอบระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของท่านให้ดีแล้วหากท่านมีไหวพริบมีไอเดียที่ต้องการให้การเงินการทองของท่านมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีท่านต้องหาผู้รู้นะคะหาโคชชิ่งนะคะผู้ที่ก็มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายระบบภาษีให้มา มาติวมาโค้ชตัวท่านนะคะเห็นไหมคือถ้าตัวท่านมีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นการดีแต่ถ้าเกิดท่านได้มีโคชชิ่งมีครูรู้มีผู้ที่มีความรู้ในด้านของการเงินนะฮะมาวางแผนการเงินระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับท่านการเงินของท่านก็ต้องแข็งแรงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะดูในไพ่สิคะสวยงามมากๆค่ะดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดราศีกุมการเงินสวนกระแสการเงินดีการเงินไม่ขาดมือต่อมานะได้ turquoise turquoise บอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีกุมในเดือนกันยายนนี้การพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างท่านกับญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่คนทุกๆคนในครอบครัวและในที่ทำงานและทุกๆคนในวงกรในองค์กรของท่านปฏิสัมพันธ์การติดต่อสื่อสาร communication มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะเป็นในทิศทางที่ดีนะเรามาดูไพ่ต่อว่าไพ่แนะนำว่าอะไร ในไพ่นะคะ โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆค่ะ นะ ในเดือนนี้ตัวท่านสบายอกสบายใจได้เลยนะคะ ตัวท่านเองมีโอกาสได้นะคะ ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ ทั้งกับคนในครอบครัวที่บ้านคุณ แล้วก็พร้อมกับในเพื่อนที่ทำงาน เห็นไหมคะ โอ้โห ดีมากเลย แล้วไพ่ยังบ่งบอกด้วยนะคะว่าบุคคลชั้นแนวหน้าทุกวงการเลยนะ ตัวท่านเนี่ยเป็นแบบโดดเด่นเนี่ยเป็นที่จับจ้อง ตัวท่านเป็นบุคคลที่มีในเรื่องของความมีราคานะ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีราคาที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่กับทุกคนในวงกรในองค์การและวงในวงการและองค์กร เออ เห็นไหม โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆเลย ท่านผู้ชม ต่อมานะคะ เรามาดูหิน ราบาดอไรต์ ราบาดอไรต์ก้อนนี้นะคะ อยู่ในตำแหน่งของพันธุ บอกให้ทราบเลยว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ย อยู่แล้วดี อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วรวย ดังนั้นบ้านท่านใดนะคะ ที่หลอดฟงหลอดไฟติดติดดับดับอะไรเงี้ย เปลี่ยนหลอดไฟให้ติดให้สว่างนะคะ แล้วก็หน้าบ้านก็ต้องเปิดไฟเนี่ย ช่วงเย็นๆนะ ช่วงโพลเพลนะคะ จนถึงสักสองทุ่มแล้วค่อยปิดนะ เพื่อว่าจะได้ เอ่อ มันจะได้เป็นอะไรอะปรับฮวงจุ้ย จะได้มีเรื่องราวดีๆ แล้วเรื่องลบๆเขาจะได้เลยไปที่อื่น เพราะบ้านท่านมีแสงสว่างนะคะ เอาละค่ะดูไพ่นะ ไพ่บอกว่าอะไรนะคะ นี่ดูซิ ในไพ่โอ้โห เห็นไหม ที่อยู่อาศัยดีมาก บ้านหลังนี้มีในเรื่องของกำลังอกกับกำลังใจที่ดี เห็นไหมคะ อยู่กันแล้วมีความเข้าอกเข้าใจมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีอยู่แล้วมันเจริญรุ่งเรืองนะคะท่าน เห็นไหม แม้แต่ในองค์กรที่ทำงานของท่าน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ตัวท่านเองในตัวท่านเองก็สามารถนำพานะที่อยู่อาศัย ถิ่นที่อยู่อาศัย นำพาองค์กรของท่านให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้ด้วยตัวท่าน เนื่องจากว่าตัวท่านเป็นผู้ที่ทำไมคะ ท่านที่เกิดราศีกุม ตัวท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพค่ะ เป็นผู้ที่มีความรู้นั่นเองนะคะ เอาละ โห ไพไลสวยนะไพไรก้อนนี้บอกให้ทราบเลยนะคะ ว่าตัวท่านที่เกิดราศีกุมในเดือนกันยายนนี้มีไอเดียดีๆ มีไหวพริบดีๆ มีโครงการดีๆ ที่ต้องการมานำเสนอให้กับทุกๆคนในวงการได้รับชม และก็ได้นำสิ่งประดิษฐ์ หรือไหวพริบหรือไอเดียเหล่านั้นได้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ โอ้โห นี่ดูไพ่นะ ไพ่บอกว่าอะไร นี่เห็นไหมไพ่บอกว่าท่านไม่ต้องไปแข่งขันใดๆกับใครค่ะ ไพ่บอก ไพ่บอกว่าให้แข่งขันกับตัวเองนะ นี่ไพ่บอกเลยให้แข่งขันกับตัวเอง ในวันนี้ท่านทำเรื่องราวดีๆ มีโอกาสมีไหวพริบดีๆ ทำโครงการให้ประสบความสำเร็จไปแล้ว หนึ่งชิ้น ในวันต่อมาท่านต้องแข่งกับตัวเอง แข่งขันกับตัวเอง พัฒนาปรับปรุง ในเรื่องราวดีๆของท่านให้เกิดการเจริญเติบโตหรือเกิดความประสบความสำเร็จหรืองานชิ้นที่สองเนี่ยขึ้นมาอีกนะคะชิ้นที่สามขึ้นมาอีกนะคะคือมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมีการแข่งขันกับตัวเองไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเองนี่แหละค่ะแล้วเราไม่เสียเวลาไม่ต้องปวดศีรษะนะคะเอ่อมันเป็นการพัฒนาตัวเราเองค่ะพัฒนาศักยภาพพัฒนาความรอบรู้พัฒนาตัวเราเองให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะไม่ต้องไปนั่ง แข่งขันใดๆกับใครเลยนะคะท่านที่เกิดราศีกุมเดือนนี้ดวงท่านดีมากๆนะคะทั้งไพ่ทั้งหินแนะนำดีหินเนี่ยไพไรบอกมาเลยท่านหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จส่วนไพ่นี่ก็เช่นกันแข่งกับตัวเองค่ะเร่งฟิตเร่งพัฒนาศักยภาพของตัวท่านเองค่ะท่านที่เกิดราศีกุม ต่อมานะโอ้โห amethyst amethyst นี่เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะมีความสวยงามมากดังนั้นเนี่ยตลอดเดือนกันยายนนี้ท่านมีโอกาสที่ต้องพัฒนาการเรียนรู้ของตัวเองค่ะมีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะนะชอบอะไรก็ตามรีบลงมือทำนะมีการตรวจเช็คตัวเองตรวจเช็คสิ่งที่อยู่ในนี้ว่ายังต้องการเพิ่มอะไรยังต้องการเสริมอะไรต้องการพัฒนาอะไรแล้วชอบอะไรรักอะไรถนัดอะไรเห็นไหมคะดูแลเช็ครายละเอียดของท่านเลยนะฮะ อย่างมีระเบียบอย่างมีวินัยอย่างมีความจริงจังจริงใจและเอาอกเอาอกเอาใจใส่เนี่ยตลอดเวลาด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหท่านที่เกิดราศีกุมดวงท่านไม่ธรรมดาแล้วดวงท่านดีส่วนกระแสแต่ว่าโดยรวมแล้ว เหมือนกับว่าอยู่ที่ใจท่านอยู่ที่การลงมือทำอยู่ที่การปฏิบัติตัวของท่านแล้วค่ะต่อมานะ Iron Tiger Iron Tiger บอกให้ทราบเลยว่าในเดือนกันยายนนี้สำหรับท่านที่ไม่มีคู่เตรียมตัวเลยค่ะคู่ของท่านมาแล้วและสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วความรักของท่านก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะดูไพ่นะคะ ในไพ่บอกเลยต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักกันอยู่ตลอดเวลานะคะนะเห็นไหมสิ่งใดที่รู้สึกว่ามัน ไม่ ขวางหูขวางตาท่านก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ขจัดสิ่งนั้นเนี่ยออกไปโฟกัสไปในเรื่องราวที่สวยงามนะฮะโฟกัสในเรื่องของตัวคนพิเศษของท่านนะแล้วก็มีความมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่มีความเข้าใจพูดคุยกันในทิศทางที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีเห็นไหมคะดูแลเอาอกเอาใจใส่กันค่ะพัฒนาในความรักของท่านเนี่ยให้มันมากขึ้นทุกๆวันท่านที่เกิดราศีกุม ส่วนมาลาไคต์บอกให้ทราบเลยว่าสุขภาพของท่านดีนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะ มีโอกาสอยู่ที่ทำงาน บางท่านอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ต้องพยายามนะคะ พยายามรีแลกซ์รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้นะคะ และสำหรับท่านที่อยู่ที่ทำงานต้องมีเวลานี้ให้เวลากับตัวเองในช่วงเวลาพักเบรกนะคะนำตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆ ไปไปดูแลในเรื่องสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสนใจ อาจจะเปิดเพลงเบาๆฟัง เปิดบทสวดมนต์เบาๆฟัง หรืออาจจะไปเดินเล่นรอบๆออฟฟิศของท่านก็ได้นะคะ ดูวิวสวยงามแล้วก็หาเวลาเบรก relax ให้กับตัวเองค่ะ เอาละดูนะ นี่ไงเห็นไหมท่าน ทั้งหินนะ ทั้งไพ่นะ สอดคล้องกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ หินบอกอย่างไร ไพ่บอกอย่างนั้น โอ้โห ต่อมานะคะ เรามาดูแคลไซต์ แคลไซต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าสำหรับตัวท่านที่ เกิดราศีกุมนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะฮะท่านจะมีโครงการในการเรียนภาษาจีนค่ะ มีเกณฑ์การเรียนในเรื่องของภาษารัสเซีย มีการท่องเที่ยวไปเหนือร่องใต้ได้ มีโอกาสไปพักผ่อนค่ะนะ การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มี แล้วก็จิตใจของท่านเนี่ยมีความสงบสุข มีความล่าเริงแจ่มใสดี มีไหวพริบดีๆ มีไอเดียดีๆ ส่งผลให้ตัวท่านเองนี่นะคะ ทำไมคะ ไปสอบกอพอติดในเดือนกันยายนนี้ และสำหรับท่านใดที่มีการไปสอบไป test TOEIC TOEFL ไอเอล แล้วก็มีโอกาสได้คะแนนเนี่ยสูง และสำหรับท่านที่มีเกณฑ์การโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เดือนกันยายนนี้ท่านเตรียมรับฟังข่าวดีนะคะ โอ้โห นี่ไง เห็นไหม หินบอกอย่างไร ไพ่บอกอย่างนั้น ท่านมีความสุขในเดือนกันยายนนี้ เขาเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ ประสบความสำเร็จดั่งใจคิดค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูอันนี้เรียกว่า ฟลูออไรด์ค่ะท่านผู้ชม ฟลูออไรด์เนี่ยเป็นหินที่สกัดมาจาก เอ่อประทานโทษค่ะ ฟลูออไรด์นี่นะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสกัดสารฟลูออไรด์นี่แหละค่ะ ไปทำยาสีฟัน โอ้โห บอกให้ทราบเลยว่าธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านในเดือนกันยายนนี้นะคะ มีความแข็งแกร่ง มีความแข็งแรง และได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกองค์กรนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวท่านด้วย ท่านต้องคอยพัฒนาดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวท่าน แล้วก็ต้องมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ การที่มีสมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเวลาที่เรามีสมาธิเราสามารถที่ควบคุมอารมณ์ตัวเราได้ และสามารถเรียบเรียงระบบ ระบบหน้าที่การงานของเราให้มีการเรียงลำดับขั้นตอนได้นะคะ สามารถทำให้เรามองเห็นรอยรั่วได้ด้วยว่าจุดไหนที่ยังมีรอยรั่วอยู่ จุดไหนดี จุดไหนที่บกพร่องอยู่ ทำให้เราสามารถ ควบคุมดูแลบริหารจัดการ management นั้นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือยูนาไคบอกเลย ประทานโทษยูนาไคบอกเลยนะว่าฟลูออไรด์เนี่ยเรื่องหน้าที่การงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี มีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดี เอาล่ะ เรามาดูไพ่นะคะ ไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่เนี่ย เห็นไหมคะ ตัวท่านเองเนี่ยต้องไม่หวั่นนะคะ อย่าหวั่นกลัวนะท่านต้องมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมเสมอที่ต้องออกไปสู่โลกภายนอกนะ ไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะ และท่านอย่าไปหวั่นกลัวเรื่องใดๆที่ที่ท่านอาจมองไม่เห็นหรือว่าที่ท่านรู้สึกแบบกังวลใจหรืออึดอัดใจนะคะให้ท่านปลดปล่อยไปค่ะทำสิ่งที่ท่านรักทำสิ่งที่ท่านถนัดแล้วก็ทำแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรักแบ่งความจริงใจเนี่ยแบ่งปันความจริงใจเนี่ยไปยังทุกๆคนทั่วโลกนะคะนะท่านไม่ต้องกลัวถึงแม้ว่า มีในภาพก็คือมีท่านชายท่านนี้ถือมีดไว้อยู่ด้านหลังนะคะท่านไม่ต้องสนใจค่ะนะท่านมุ่งยึดมั่นในเรื่องของการคุณงามความดีค่ะแบ่งปันให้ความจริงใจแบ่งปันความรักแบ่งแบ่งปันความดีไปยังบุคคลทุกๆองค์กรทุกๆคนทั่วโลกนะคะท่านไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ เอาละค่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยชาวอเมริกาชาวออสเตรเลียชาวเยอรมันชาวยุโรปทุกประเทศเลยนะคะสปป.ลาวพม่ากัมพูชาญี่ปุ่นเกาหลีใต้ทุกคนทั่วโลกเลยเข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดไม่เคยลืมเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกัน ก่อนจากกันเบขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ